สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่channel หมอหมีเม้าท์มอยชอบโกนขี้เมาและรักสุขภาพนะครับ วันนี้ครับ หมอหมีจะมาแนะนำมีอาการ 4 อย่างนี้หัวใจขาดเลือดแน่นอนนะครับเป็นเรื่องที่น่าสนใจเลยทีเดียวครับ ในปัจจุบันนะครับพบว่าคนเป็นโรคหัวใจขาดเลือดเนี่ยเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆครับแล้วก็พบในคนอายุน้อยลงเรื่อยๆด้วยเช่นกันนะครับต้องบอกเลยว่าเวลาเราเป็นหัวใจขาดเลือดเฉียบพลันขึ้นมาแล้วเนี่ยนะครับต้องรีบไปโรงพยาบาลเลยนะครับเพราะว่าถ้าไปโรงพยาบาลเร็วสามารถรักษาให้หายขาดได้นะครับแต่ถ้าเราไปช้าเนี่ยโอกาสการรักษาให้หายเนี่ยจะน้อยลงและโอกาสการเสียชีวิตก็จะเพิ่มขึ้นนะครับดังนั้นการสังเกตอาการเตือนจึงเป็นสิ่งจำเป็นและก็สำคัญมากๆในคลิปนี้ครับหมอหมีเลยจะมาแนะนำครับว่ามีอาการอะไรบ้างที่เป็นตัวเตือนเป็นตัวบ่งบอกว่าหัวใจของคุณอาจจะขาดเลือดแล้วก็ได้นะครับเป็น4อาการถ้ามี4อาการนี้ต้องรีบไปโรงพยาบาลเลยครับถ้าอยากรู้กันแล้วว่ามีอาการอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปฟังกันได้เลยครับ ข้อที่ 1 แน่นหน้าอกร้าวไปไหล่ซ้ายนะครับเมื่อเส้นเลือดหัวใจของเราเกิดการตีบการตันขึ้นมาก็จะทำให้หัวใจของเราขาดเลือดเฉียบพลันนะครับเราจะมีอาการเริ่มแรกเลยครับนั่นก็คือมีอาการแน่นหน้าอกขึ้นมาแบบเฉียบพลันครับแน่นเหมือนมีใครมันทับหน้าอกนะครับอาจจะไม่ได้เจ็บหน้าอกแบบแป๊บๆอันนี้อาจจะไม่ใช่นะครับแต่ถ้าเจ็บแบบโอ้โหมันแน่นไปหมดเลยนะครับหายใจไม่ออกหายใจไม่อิ่มแบบนี้นะครับและมีอาการร้าวนะครับเจ็บร้าวไปที่ไหล่ซ้ายนะครับหรือที่กรามซ้ายก็ได้หรือว่าบางคนร้าวไปถึงแขนเลยนะครับแบบนี้ให้สงสัยเลยว่าหัวใจของคุณอาจจะขาดเลือดแล้วก็ได้อย่ารอช้าให้รีบไปโรงพยาบาลเลยครับข้อที่ 2 แน่นหน้าอกเกิน 15 นาทีนะครับเมื่อเราเกิดการแน่นหน้าอกขึ้นมานะครับแนะนำว่าให้นั่งพักหรือว่านอนพักก่อนก็ได้นะครับถ้าอาการหายไปภายใน1นาที2นาทีแบบนี้อันนี้ไม่มีปัญหานะครับอาจจะไม่ใช่โรคหัวใจครับแต่นะครับถ้าเรามีอาการแน่นหน้าอกขึ้นมาแม้ว่าเราจะพักก็แล้วนั่งก็แล้วนะครับทำอะไรก็แล้วอาการแน่นหน้าอกไม่ดีขึ้นแล้วก็แน่นมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆแบบนี้นะครับจับเวลาเลยครับถ้าเกิน15นาที20นาทีขึ้นไปอย่ารอช้าเลยนะครับอาการแน่นไม่ดีขึ้นพักแล้วไม่ดีขึ้นเกิน15นาทีให้รีบไปโรงพยาบาลเลยครับเพราะว่าเส้นเลือดในหัวใจของคุณอาจจะเกิดการตีบตันขึ้นมาแล้วก็ได้เพราะว่าถ้าไปช้าเนี่ยนะครับอาจจะทำให้เสียชีวิตได้อย่ารอช้าครับแน่นหน้าอกไม่หายให้รีบไปโรงพยาบาลก่อนครับข้อที่ 3 มีอาการเหงื่อแตกใจสั่นนะครับข้อนี้สำคัญเลยนะครับเมื่อมีอาการแน่นหน้าอกขึ้นมาแล้วเนี่ยนะครับถ้าเกิดจากอาการอย่างอื่นอย่างเช่นแบบอาจจะเป็นกรดไหลย้อนหรือว่าจะเป็นกล้ามเนื้อที่หน้าอกของเราเกิดการอักเสบขึ้นมานะครับแน่นหน้าอกจะไม่มีอาการเหงื่อแตกใจสั่นครับแต่ถ้าเรานะครับแน่นหน้าอกนะครับแน่นไปเกิน15นาทีแล้วจู่ๆแบบโอ้โหเหงื่อแตกเลยครับเยอะเลยครับเหงื่อแตกทั้งตัวเลยครับแล้วก็เริ่มมีอาการใจสั่นหัวใจเต้นเร็วมากขึ้นนะครับแบบนี้นะครับให้สงสัยเลยว่าอาจจะเป็นโรคหัวใจแล้วก็ได้อย่ารอช้านะครับถ้ามีอาการแน่นหน้าอกนะครับแน่นนานเกิน15นาทีร่วมกับมีอาการเหงื่อแตกใจสั่นด้วยนะครับอันนี้น่าจะใช่และให้รีบไปโรงพยาบาลเลยครับข้อที่ 4 มีอาการหอบเหนื่อยนะครับ เมื่อหัวใจของเราเกิดการขาดเลือดนะครับประสิทธิภาพในการบีบเลือดหรือว่าออกซิเจนไปเลี้ยงส่วนต่างๆตามร่างกายก็จะลดลงครับจะทำให้เซลล์ต่างๆอวัยวะหรือว่าเนื้อเยื่อต่างๆในร่างกายขาดออกซิเจนก็จะทำให้เรามีอาการเหนื่อยขึ้นมาแบบเฉียบพลันนะครับแบบจู่ๆเนี่ยครับเวลาเดินเนี่ยบางทีเดินขึ้นบันได2ชั้นไม่เป็นไรนะครับแต่จู่ๆเหนื่อยขึ้นมาเดินขึ้นบันได2ชั้นหรือว่าเดินแค่ประมาณ100 เมตรแบบนี้ก็มีอาการหอบเหนื่อยต้องลงไปนั่งนะครับร่วมกับมีอาการแน่นหน้าอกอันนี้ก็ให้สงสัยเลยว่าอาจจะเป็นหัวใจขาดเลือดแล้วก็ได้อย่างที่กล่าวไปแล้วอย่ารอช้านะครับให้รีบไปโรงพยาบาลเลยครับแต่ถ้าเราอยู่คนเดียวนะครับแนะนำว่าให้โทรหาเลยครับอาจจะโทรหาญาตินะครับโทรหาลูกหลานเลยนะครับบอกไว้เลยว่าเฮ้ยตอนนี้แน่นหน้าอกมากให้รีบพาไปโรงพยาบาลเพราะว่าบางทีเราอาจจะไปไม่ไหวนะครับก็ช่วยให้เราไปโรงพยาบาลแล้วก็รับการรักษาได้ทันท่วงทีครับสรุปนะครับมีอาการ 4 อย่างนี้หัวใจขาดเลือดแน่นอนว่ามีอะไรบ้างครับข้อที่1นะครับมีอาการแน่นหน้าอกเจ็บหน้าอกและร้าวไปไหล่ซ้ายครับโดยอาการแน่นหรือว่าเจ็บหน้าอกเนี่ยจะเหมือนแบบมีใครมานั่งทับที่หน้าอกของเราแล้วก็มีอาการร้าวนะครับไปที่กรามซ้ายได้ที่ไหล่ซ้ายหรือว่าแขนซ้ายได้นะครับต่อมาครับอาการที่2ครับมีอาการแน่นนะครับแน่นหน้าอกเกิน15 นาทีขึ้นไปแม้ว่าเราจะพักกันแล้วอาการไม่ดีขึ้นนะครับต่อมานะครับข้อที่3ครับมีอาการเหงื่อแตกใจสั่นร่วมด้วยนะครับเพราะว่าโรคอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นกรดไหลย้อนหรือว่ากล้ามเนื้ออักเสบส่วนใหญ่นะครับจะไม่มีอาการเหงื่อแตกใจสั่นครับแต่ถ้าเป็นโรคหัวใจเนี่ยนะครับร่างกายเครียดมากๆนะครับก็จะมีอาการเหงื่อแตกใจสั่นร่วมด้วยได้และข้อสุดท้ายคือข้อที่4ครับมีอาการหอบเหนื่อยขึ้นมาแบบเฉียบพลันนะครับแนะนำเลยครับลองนำไปสังเกตอาการตนเองดูนะครับโดยเฉพาะคนที่มีโรคประจำตัวเยอะๆไม่ว่าจะเป็นโรคความดันไขมันเบาหวานนะครับรวมถึงคนที่เป็นโรคไตหรือว่ามีโรคหัวใจอยู่แล้วนะครับอย่าลืมสังเกตอาการของตนเองถ้ามีอาการครบทั้ง4ข้อนี้นะครับแนะนำว่าให้รีบไปโรงพยาบาลเพื่อทำการตรวจรักษาต่อไปครับถ้าใครถูกใจคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามช่องหมอหมีเม้าท์มอยด้วยนะครับตอนนี้สามารถติดตามผลงานหมอหมีได้ทั้งใน YouTube Facebook แล้วก็ TikTok นะครับไปช่วยกดไลค์กดแชร์กันได้ตอนนี้หมอหมีมี LINE Official แล้วนะครับสามารถแอดไลน์มาได้เลยเพื่อรับความรู้ข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับสุขภาพนะครับอย่าลืมแอดกันมาเยอะๆนะครับแล้วเรามาเจอกันครับทุกๆเช้าวันอังคารวันพฤหัสและก็เช้าวันเสาร์นะครับในช่องหมอหมีเม้าท์มอยครับสำหรับใครมีปัญหาเรื่องสุขภาพก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยครับเดี๋ยวหมอหมีจะมาตอบทุกคำถามเลยแล้วเรามาเจอกันครับบ๊ายบาย
ข่าวดีตอนนี้ช่องหมอหมีเม้าท์มอยมีให้สมัครสมาชิกหรือ Membership แล้วนะครับ สมาชิกจะได้รับไอคอนต่อท้ายชื่อเวลาคอมเมนต์ และได้สติกเกอร์หมอหมีสวยๆ เอาไว้ใช้คอมเมนต์อีกด้วยครับ ค่าสมาชิก 50 บาทต่อเดือน ใครอยากสนับสนุนช่องหมอหมีเม้าท์มอยสามารถกดสมัครกันได้เลยครับ